สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล้อง ของแบรนด์ UTG นะครับ เป็นกล้อง แบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งนะมีจำหน่ายมากว่า 40 ปีแล้วนะครับ จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นตัว 39 นะครับ 3940E นะฮะ ตัวนี้นะฮะมีไฟนะครับ ระยะทำการเขาเนี่ยอยู่ที่150 เมตรถึง 200 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ รุ่นที่ 2 นะครับ จะเป็นตัว 46x40 AOE นะครับ ปรับหลาด้านหน้านะครับ ระยะทำการเขาอยู่ที่ 250 เมตรถึง 300 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,100 บาทนะครับ รุ่นที่ 3 ก็จะเป็น 624x50 AOE นะครับ มีไฟนะครับ ปรับหลาหน้านะครับ ระยะทำการเขาอยู่ที่4 ถึง 500 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ ฟังก์ชันของแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีปรับหลานะครับ เนี่ย ไม่มีหลาไม่มีปรับหลานะฮะ หน้าเลนส์เขา40นะครับ เลนส์เขาจะเป็นเฉียงนะฮะสำหรับช่วยในการ บังแสงนะฮะได้ดีเลยนะครับ ท่อเนี่ยนะฮะ25 มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟไฟจะมีด้วยกัน3สีนะครับ สีเขียว สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ปรับความสว่างได้3ระดับนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับ ตัวนี้จะปรับ set zero ได้นะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ เนี่ย นี่ปรับขึ้นลงนะ อันนี้ปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะครับ ซูม ตั้งแต่3 ถึง 9 เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ แต่ถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะมีแหวนนะฮะ ตัวนี้พิเศษหน่อยนะฮะ เวลาปรับ เวลาเราปรับขึ้นลงหรือปรับซ้ายขวาเนี่ย เขาจะมีแหวนนะฮะ ล็อกนะฮะ พอปรับเสร็จแล้วก็ล็อกนะฮะ เนี่ย แข็งแรงมากเลยเห็นไหม พอปรับแล้วก็จะไม่เลื่อนเลยนะเนี่ยช่วย ได้เยอะเลยนะฮะแหวนนี้ฮะช่วยให้มันแข็งแรงแล้วก็เวลายิงจะไม่เลื่อนนะฮะเนี่ย รุ่นที่2นะครับ ตัวนี้ปรับหลาด้านหน้านะครับ นะฮะ ท่อเนี่ย40 มิลนะครับ ปรับหลาหน้านะฮะหน้าเลนนี่40 มิลนะฮะ ท่อ25 มิลนะครับ ไฟนี้จะมีด้วยกัน2สีนะครับสีเขียวกับสีแดงนะฮะปรับความสว่างได้5ระดับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ขึ้นลงนะฮะ ตัวนี้ซ้ายขวานะครับตัวนี้ปรับ set zero นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะ ซูมก็เริ่มตั้งแต่4ถึง16 เท่านะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ รุ่นนี้มีแหวนเหมือนกันนะฮะ มีแหวนล็อกเวลาเราปรับเนี้ยคลายแหวนก่อนนะครับ คลายแหวนแล้วก็ปรับนะฮะปรับขึ้นลงนะฮะแล้วก็ล็อกนะฮะเนี่ย แข็งแรงเห็นไหม เนี่ยแข็งแรงเห็นไหมไม่เลื่อนแล้ว เนี่ย งานสวยนะครับ รุ่นที่3นะครับ6 24 คูณ 50ตัวนี้ก็หน้าเลนเขาเนี่ย50 มิลนะครับปรับหลาหน้า ท่อ25 มิล ปรับขึ้นลงนะฮะซ้ายขวา ไฟจะมีด้วยกัน2สีนะฮะสีเขียวสีแดงปรับความสว่างได้5ระดับ ตรงนี้เป็นตัวปรับซูมนะเริ่มตั้งแต่6ถึง24 เท่านะครับตรงนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะเวลาปรับขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ย คลายแหวนก่อนนะครับเนี่ยคลายแหวนก่อนนะครับ เนี่ยคลายแหวนแล้วก็ปรับนะฮะ เนี่ยแหวนนะล็อกเนี่ยเหมือนกันนะเหมือนกันทุกตัวนะมีแหวนล็อก นี่ก็มีแหวนล็อกเหมือนกันไม่ให้มันเลื่อนนะฮะ นี่นะ เส้นเล็งตัวแรกนะฮะเส้นเล็งเขานะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับเส้นเล็งก็จะมีไฟ3สีนะ สีน้ำเงินนะฮะสีแดงแล้วก็สีเขียวปรับความสว่างได้3ระดับนะครับ ตัวที่2กับตัวที่3นะครับเส้นเล็งเขานะครับ สีเขียวกับสีแดงนะฮะปรับความสว่างได้5ระดับนะครับ ของแถมเขานะครับ ตัวแรกนะครับ ฝากระดกนะฮะ หน้าหลัง1คู่นะครับ ผ้านะฮะ1ผืนนะครับพร้อมคู่มือการใช้งาน1เล่มนะครับ ถ่านอีก3ก้อนนะครับ Panasonic นะฮะแถมอีก3ก้อนนะฮะ ไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้าซื้อก็ก้อนละ50 บาทนะครับแถมให้3ก้อนนะครับ รุ่นที่2กับรุ่นที่3นะครับ ของแถมก็จะมีฝากระดกเหมือนกันนะครับเนี่ย หน้าหลังนะครับนะอย่างละคู่นะครับ แล้วก็ ผ้าพร้อมใบรับประกันนะครับ เนี่ยผ้า1ผืนพร้อมใบรับประกันนะครับ ท่อบังแสงนะครับ2รุ่นนี้ให้มีท่อบังแสงนะฮะ2กับ3นี้จะมีท่อบังแสงนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีท่อบังแสงนะครับ แถมให้นะครับ ขานะฮะ1 2 3เนี่ย ขานะฮะขาอย่างดีนะอย่างละคู่นะครับ สองรุ่นนี้นะแถมฐานให้อีกแต่ละเนี่ย2 3นี่จะแถมฐานให้อย่างละ3ก้อนนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไอ้3ก้อนนี้ใช้เป็นหลายปีแล้วครับกว่าจะหมดนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับหรือกดรูปกระดิ่งนะครับ ทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ